สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม เอ็นกิมะ วันนี้จะมาแนะนำอนิเมะแนวฮาเร็ม จะมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เริ่มจากเรื่องแรก High School DxD เรื่องราวของเคียวโดอิเซ ชายผู้มีความฝันว่าอยากจะเป็นราชาฮาเร็ม อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้พบกับลีอัสเกมรี่ หญิงผมแดงที่สวยที่สุดในโรงเรียน ซึ่งเขาก็ได้ตกหลุมรัก ตั้งแต่ได้พบ ในระหว่างที่เขากำลังกลับบ้าน เขาได้เจอกับ โทกะจัง ผู้หญิง ผมสีดำน่ารัก ที่ได้เข้ามาสารภาพ รักกับเขา ซึ่งอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็ได้ไปออกเดทกับโทกาจัง แล้วระหว่างการที่ กำลังจะกลับบ้านกัน ก็ได้พบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั่นก็คือ คำพูดสุดท้าย ไม่ใช่ครับคำขอสุดท้าย ที่ โทกาจังขอ เป็นคำขอที่ ทำให้อิเซอึ้งไปเลย นั่นก็คือ ขอฆ่าได้ไหม ผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้นะ แต่ว่า หลังจาก ที่โทกะจัง ได้ขอไปแล้ว อิเซก็ยังไม่ได้ตอบอะไรแล้วก็โดนฆ่าไป แล้วก็มีผู้หญิงออกมาจากการ์ด ใบหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือ ลีอัสเกมเมอรี่ แล้วก็พูดคำหนึ่งขึ้นมาว่า จงมีชีวิตอยู่เพื่อฉันซะเถอะ หลังจากนั้นลีอัสเกมเมอรี่ก็ได้ชุบชีวิต เคียวโดอิเซขึ้นมา แล้วก็จากนั้นเคียวโดอิเซก็ได้ จะว่าไง รับใช้ ลีอัสเกมเมอรี่ที่เป็น ราชาปีศาจ ผู้สืบทอด คนต่อไปครับ ดูเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า โทษทำเสียงแปลกผมเป็นหวัดตอนนี้ไม่ไหว กับเรื่องนี้ ฮาเร็มอีกเรื่องหนึ่ง ช้าเหลือเกิน แล้วก็ <coughs> มาถึงเรื่องที่2กับเรื่องนี้ Infinite Stardust เรื่องราวของ โอริมุระ อิจิกะชื่อพระเอก ซึ่งใช้ชีวิตธรรมดาทั่วไปจนกระทั่งขึ้นม.ปลาย เขาได้ไปแตะ เครื่อง รบจักรกลที่ชื่อว่า IS หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Infinite Stardust แล้วก็หลังจากนั้น ก็ถูกส่งไปที่โรงเรียน IS แห่งเดียวในโลก แล้วก็ได้เจอกับบรรยากาศ ที่ไร้ซึ่งผู้ชาย ซึ่ง IS นี้ มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่ใช้ได้ แต่ว่าโอริมุระ อิจิกะกลับใช้มันได้ ซึ่งสาเหตุ ก็มีเหตุการณ์หนึ่ง แต่ผมไม่ขอพูด เพราะว่า มันเป็นการสปอย ถ้าจะอธิบายให้คร่าวๆ แค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าดูภาค1กับภาค2ใช่ ถ้าดูภาค1กับภาค2ก็จะรู้เอง ปัจจุบันมี2ภาค งั้นไปเรื่องต่อไป ชื่ออะไรจำไม่ได้ อันนี้ ถ้าจำไม่ผิด น้อง กับเรื่องนี้ ใช่น้องสาวผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก สำหรับเรื่องแรก เรื่อง High School DxD มันมีทั้งหมด3ภาคนะครับ มีภาคไทยกับซับไทย ก็ไปติดตามกันสนุกดี อ้าว มาถึงกับเรื่องนี้ ที่มีพระนามว่า น้องสาวผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก เรื่องราวของ คิริโนะกับ เคียวสกิ ที่เป็นพี่น้องกัน ที่ไม่คุยกันมาตั้ง4 ปี แต่ว่า อยู่มาวันหนึ่งเคียวสกิได้รู้ความลับของน้องสาว แล้วก็ได้เกิดเรื่องขึ้นกับเคียวสกิเพราะว่าน้องสาวพาไปเกี่ยว กับเรื่องแปลกๆ แล้วก็ช่วยปรึกษาปัญหาชีวิตน้องสาวตัวเองตลอดมา จนกระทั่งเกิดความรักใคร่กัน แต่ว่า ก็มีเนื้อเรื่องนี้ ผมพูดได้แค่นี้นะอธิบายไม่ถูกจริง แต่ว่าเรื่องนี้โอ้โหสารภาพรักนี่โอ้โหระห่ำมาก มาทีนึงโอ้โหถึงกับฟิน ไปติดตามมันเอาเองครับ ต่อไปก็ เอาเป็น สำหรับเรื่องนี้ก็ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ เซียนเกมรักขอเป็นเทพนักจีบ เรื่องราวของคัตสึงิเคมะ ชายผู้เป็นเทพ แต่ว่า เทพนี่ไม่ใช่เทพ ผู้ที่สร้างมนุษย์หรือปกครองโลกครับเป็นเทพของการจีบสาวในเกม ก็คือโอโตคุเกมจีบสาวตัวพ่อ จน ทุกคนตั้งฉายาเขาว่าเทพตบหญิง อยู่มาวันหนึ่งเขาได้เจอสารทรกฉบับหนึ่ง จาก โนบุโระ ว่า ถ้าเขาเก่งจริงช่วยจีบผู้หญิงให้หน่อย เขาก็จึงได้รับคำท้านั้นไปแต่ทว่า มีเรื่องเกิดขึ้นที่ว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อ้างตนว่าเป็น ปีศาจจากนรก ที่ชื่อว่า เอลูเซียเดรูสอีวา หรือว่าลูซี่ แล้วก็ได้จับคัตสึงิเคมะ ไปจีบผู้หญิงคนนู้นคนนี้ไปทั่ว จึงเกิดเป็นเรื่องราวฮาเร็ม ปัจจุบันมีอยู่3ภาค แล้วก็จบไปเลย ถ้ามีภาคที่4ต่อนี่ผม ว่าผู้กำกับคงคิดตาเหลือกเนี่ยผมว่าตอนจบนี่มันดีที่สุดแล้ว เอา ไปเรื่องต่อไป แคนนาส แคนนาด เรื่องราวสุดซึ้ง ของผู้ชาย เรื่องราวสุดซึ้งของผู้ชายโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง ที่เรียนอยู่ปี ไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่ว่า ผู้ชายคนนี้ ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อย ไม่มีความฝันในอนาคตไม่มีอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งวันหนึ่งได้เจอกับ ใครวะ ผมจำชื่อนางเอกไม่ได้ที่เจอกับไอ้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อมิกาสะนะ แล้วก็เห็นผู้หญิงคนนี้บ่นพึมพำอยู่คนเดียวว่า ขนมปังถั่วแดง จึงได้เข้าไปทัก จากนั้นก็ได้สนิทกัน เรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่งผู้หญิงได้เผยความลับว่าตัวเองอยาก จะตั้งชมรมการแสดง พระเอกเลยเข้าไปช่วย จากนั้น ก็ได้เกิดความรัก กันประมาณนั้นแหละ แต่ว่านี้ ที่เอามาเป็นฮาเร็มเพราะว่า ถึงจะเห็นแท้ๆเลยว่าใครเป็นนางเอกแต่ว่ามันก็เป็นฮาเร็มที่สนุก ผมเลยเอามาแนะนำ ตอนนี้2ภาคแล้ว น่าจะนะ ผมไม่ได้ติดตามเป็นปีแล้ว พูดง่ายไม่ได้ดูเป็นปีอนิเมะปี 2016 นี่ลงเยอะมากติดตามไม่ทัน เอาไปเรื่องต่อไป โอ้ย ความจริงเรื่องนี้ก็ไม่อยากจะแนะนำหรอกนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่หนุกนะครับแต่ว่า ผมขี้เกียจติดตามมัน ผมดูถึงภาค2แต่ก็มีอีก2ภาค มันมีถึงภาค4อ่ะมันติดตามไม่ทันจริงๆTo Love Ru เอาของคืนTo Love Ru เรื่องราวของพระเอกที่ชื่อว่า ไคโตะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็อย่าว่ากันแล้วกัน ที่ไปชอบผู้หญิงที่ชื่อว่า ไอ้ผู้หญิงชื่อว่าอะไร คุเรนจิ ไซกะจำไม่ผิดคุเรนจิผมเรียกมันคุเรนจิแล้วกัน ผู้หญิงอยู่ทางซ้ายผมสีน้ำเงินออกม่วงไปนะ วันหนึ่ง เขาได้ตัดสินใจจะไปสารภาพรักกับผู้หญิงคนนี้ แต่ว่าก็เจอผู้หญิงผมสีชมพูโผล่ออกมา ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก่อนหน้าที่พระเอกจะไปสารภาพรักกับผู้เล่นไซเลนจิชื่อไซเลนจิ ก็ได้ เคยรู้จักกันมาก่อน ซึ่งพระเอกได้ไปช่วยผู้หญิงคนนี้ไว้ แล้วคราวนี้ ระหว่างที่พระเอกสารภาพรักกับไซเลนจิอีผู้หญิงนี่ก็โผล่มาตรงหน้าพอดีแล้วอีนี่ก็ตอบรับไปว่า เหมือนกันเลยฉันก็รักคุณตั้งแต่แรกพบแล้ว แล้วคราวนี้ก็ เกิดเรื่อง <laughs> วุ่น วุ่นมาก ถ้าดูเรื่องนี้จบภาค4นี่ผมว่า สนุกสุดๆเลยนะ มันมี4ภาคภาคไทยกับซับไทย จะมีภาคต่อไหมผมไม่รู้ เพราะผมไม่ได้เป็นแฟนคลับเรื่องนี้แต่ก็สนุกนะครับแนะนำ ถ้างั้น ผมขอจบไปแค่นี้ เพราะว่า พูดจริงๆว่าโทรศัพท์ผมมันยังไงไม่รู้ บ้าๆบอๆถ้าผมแนะนำไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ฝากติดตามหน่อย เพราะว่าครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำแนวแฟนตาซี แนวโปรดผมเลย มีเรื่องโปรดผมเลยเนี่ย ดูเป็นสิบๆรอบอ่ะ จนหนุกอ่ะ งั้นแค่นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อาจจะมีเสียงเล็ก รบกวน อันนี้ก็ขอโทษด้วย โทรศัพท์ผมไม่รู้เป็นอะไร แค่นี้ครับ อย่างนั้นลาไปก่อนครับ แค่นี้ครับ ผมครับ สวัสดีครับ